สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
เมื่อสถานการณ์ Covid-19 ยังคงระบาดหนักในหลายๆประเทศ ประเทศไทยเองก็โดนพิษของมันไปทั่วทุกวงการ ไม่เว้นวงการภาพยนตร์บ้านเราค่ะ ที่ตอนนี้หลายๆเรื่องก็ต้องเลื่อนกำหนดเข้าฉายไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ รวมไปถึงภาพยนตร์ที่สาวธัญญ่า อาร์สยามไปแสดงด้วยจ้า
หนังเลื่อนค่ะ ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้ ด้วย เอ่อ Covid-19 โคโรนาต่างๆนานา ก็เลื่อน เลื่อนหลายเรื่องนะ จริงๆหนูได้ข่าวว่าเลื่อนหลายเรื่อง น่าจะเป็นมิถุนาค่ะ หรือถ้าเกิดมิถุนาสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเงี้ย ก็คงต้องแบบยาวๆไป แพลน สิบสอง มีนานี้ค่ะ เสียดายมาก เสียดายหนูอยากดูมาก แล้วทุกคนก็อยากดู แล้วหนูรู้สึกว่ากระแสหนังคือมาดี ใช่ค่ะ teaser YouTube ต่างๆ แล้วก็ลงโปรโมทตามโรงหนังหมดแล้ว เราก็เลยเออมีความเสียดาย แต่ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้คือคนไม่เดินห้างเลย พี่หม่ำก็ปลอบๆกันนะคะ ทางทีมงานก็เออไม่เป็นไร คือเราก็รู้สึกเดียวกันหมดนั่นแหละค่ะ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเดือนมิถุนา
ใช่ค่ะ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยค่ะ เดือน เดือนเมษา น่าจะปลายปลายเมษาหลังสงกรานต์ เพลงบอกหัวสาสิหาใหม่ เป็นผลงานเพลงเร็วเพลงที่สองค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีพี่ๆ costume มีพี่ๆแดนเซอร์ช่วยกัน รอบนี้ก็คือไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้าง costume กันเลย คือทำกันเองกับแดนเซอร์ แล้วก็ออกแบบชุดกันเอง คิดคอนเซปต์กับทีมงานทางอาร์สยามด้วยค่ะ ได้ฟังแน่นอนค่ะ เพลงเร็วแบบสนุกสนุก ใช่ค่ะ
ถึงงานภาพยนตร์จะเลื่อนแต่งานเพลงกำลังจะมานะคะ รอฟังกันได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย